สวัสดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ สาวเมืองสิงห์พามาทาน เมนูปลานึ่ง ใส่เห็ด แล้วก็กระหล่ำนึ่งนะคะ เมนูง่ายๆ พร้อมเสิร์ฟกับทุกบ้านเลยนะคะ มาทานพร้อมกันนะคะ เมนูแบบนี้แซ่บๆกันเลยนะคะ เมนูแบบนี้แซ่บๆกันเลยนะคะ ตักข้าวสวยร้อนๆมาทานกับสาวเมืองสิงห์นะคะ หรือว่าใครมีข้าวเหนียวก็มาเลยค่ะ มาทานพร้อมสาวเมืองสิงห์เลยนะคะ ใครมีข้าวเหนียวก็ถือข้าวเหนียวมาทานพร้อมกันนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดของเราก็ตำรากผักชีแล้วก็กระเทียม พริกสดนะคะ เป็นพริกแดง แล้วก็บีบมะนาว ปรุงรสด้วยผงปรุงรส แล้วก็เกลือกับน้ำปลาผสมกันแล้วก็น้ำเปล่านิดหน่อยนะคะ ก็จะได้น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด ทานคู่กับปลานึ่งนะคะ แล้วก็ เห็ดนางรมหลวงนะคะ เห็ดนางรมหลวงนึ่งนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ น่าทานไหมคะ น่าทานไหมคะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟนะคะ ใครยังไม่มีอะไรทานมาทานกับสาวเมืองสิงห์เลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟเมนูนี้เลยนะคะ เมนูบ้านทุ่งนะคะ